เฮ้
เดินจ้าเดินจ้า
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้
เดิน
คือกล้องกันสั่นก็ไม่ไหวครับโอเค
แต่
โอเคเดินต่อนะ อ๋อ เดินจ้าเดินเลยจ้าเดินเลยจ้า
เดินด้วยนะจ้ารบกวนเดินต่อเนื่องด้วยจ้า
เดินเลยจ้า เดินเลยค่ะ keep walking นะคะทุกคน walking please ค่ะ
รบกวนเดินด้วยจ้าเดินด้วยจ้า
เดินหน่อยนะคะเดินเลยค่ะเดินเลยจ้า
รบกวนเดินด้วยจ้าด้านหน้า keep keep walking
เดินค่ะเดินค่ะเดินค่ะ เดินค่ะ walk หน่อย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 นะคะทุกคนขอความร่วมมือนะคะ เราจะไม่รีบแต่ว่าเราจะไม่หยุดนะจ๊ะเดินหน่อยจ้าขอบคุณจ้า
เดินเลยจ้าเดินได้เลยจ้าเดินต่อจ้า
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะคะ thank you ค่ะ ชาเฮ้เฮ้
ไหนแคทริยาอังกฤษอยู่ไหนแคทริยาอังกฤษ
ใครลองได้คือรู้อายุเลย เดินจ้า เดินเลยจ้าเดินหน่อยจ้าตรงนั้นเดินหน่อยนะจ้าตรงกลางเดินหน่อยจ้า
เดินจ้าเดินต่อเนื่องเลยจ้า มีอีกไหมครับ wristband สีเหลืองเข้าแถวได้เลยนะ
เดินเลยจ้าเดินเลยจ้า
Yellow wristband please make a line here.
ผีพี่ชายเราเป็นคนที่แรกเป็นเพลงนี้ผีเป็นคนพูดความจริงผีเป็นคนไม่
Wristband สีเหลืองเชิญเลยนะครับ wristband สีเหลือง
โอเคเดินต่อเลยนะเดินต่อเลยนะคะ
All of the yellow wristband please make a line here. Now the line is not that long. You can get in the line over there.
โอเคเดินต่อเลยจ้า
ไปจ้าเดินต่อจ้าเดินต่อเนื่องได้เลยจ้า
โอเคเดินต่อเลยนะคะ โอเค walking please walking please
สัตวาแรงมากเลย
ขอบคุณค่ะ walking หน่อยนะคะเดินหน่อยนะเดินหน่อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
มาถึงท่อนเติม
โอเคเดินต่อเลยค่ะระวัง step นะระวัง step
เธอหางแถวอยู่นี่แล้วนะ หางแถวอยู่ตรงนี้แล้วนะ wristband สีเหลืองเข้าแถวได้เลยนะคะ
โอเคเดินเลยจ้าเดินเลยจ้า เฮ้ย
อ่า
มันเกิน และก็เสียงปรบมือต้อนรับโจอี้ภูสิทธิ์ มาจากอ๋อไม่มานะจ๊ะไม่ได้มา
ใครอ่ะ เขามาตอนไหนอ่ะ
แต่ตอนแต่ตอนนี้ต้องเดินจ้ะ เดินเรื่อยๆนะจ๊ะ ฮะโอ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 
อ่า อย่าลืมแถวด้วยเธอ ริชแมนสีเหลืองเธออย่าลืมแถวด้วยเธอ
โอเคขอบคุณนะคะเดินเลยจ้า เดินเลยจ้าเดินเลยจ้า
This is the final call for yellow wristband. Line up here, line up here.
โอเค thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรอ step นะ ชะ อย่าแผ่วไม่อ่อม โอเคเดินต่อนะจ๊ะ
ไปจ้า
ข้างล่างแบบว่ามวนเวอร์ โอเคเดินต่อเลยจ้าระวังนะจ๊ะ ตอนนี้นี่นี่จะ final call แล้วไหมพี่ไอ
สีเหลือง wristband สีเหลือง wristband สีเหลืองมีอีกไหมเร็ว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 
Final call final call
Final call แล้วจะตกเครื่องแล้ว
จะตกเครื่อง
This is the final call for yellow wristband.
ใครมีมากกว่าหนึ่งเส้นต้องต้องเร่งหน่อยนะจ๊ะใครมีมากกว่าหนึ่งเส้น ชะ เออ เออ
มีอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วเนาะ
โอเคเดินต่อนะเดินต่อนะคะ
ยังมีอีกไหมจ้า wristband สีเหลืองมีอีกไหมจ้า
ระวัง step ระวัง step นะระวัง
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้ว นะ I would like to count down for cut the line แล้วนะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
for yellow wristband ten nine eight seven six five four three two one. Yeah! Happy New Year!
อ๋อไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่รู้อ่ะก็
ไม่ใช่จ้ะไฟข้างคอเฉยๆจ้ะ
ไม่รู้นับไปแล้ว
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ โอเคเดินต่อเลยนะขอบคุณนะคะ
เออปีใหม่ไทย อ่ะขึ้นหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวขอดูมือสุดท้ายของพวกเรา ขอดูมือนะขอดูมือนะ ใครลองได้ลองเลย โอเคเดินต่อจ้ะด้านบนเดินต่อจ้ะ
พร้อมกันพร้อมกัน
ไป เออ
เฮ้เฮ้
ชะเดินด้วยจ้ะตรงนี้เดินด้วยจ้ะ เดินหน่อยนะคะ
เออข้างบนรบกวนเดินตามจังหวะเพลงด้วยจ้ะ เดี๋ยว
ชะ
ฉันจะไม่ต้องไฮทัชกับทุกคนทุกรอบก็ได้ เชิญเลยจ้ะ
เฮ้ ชะ
เชิญจ้า
โอเคเดินเลยจ้า เดินหน่อยนะจ้า ไม่หยุดนะจ้าไม่หยุดเดิน
เสร็จแล้วเราจะเสร็จแล้ว
อ๋อ แถมอีกสักหน่อยได้ไหมแบบของกำลังขึ้นเลย ชาอ่ะ เฮ้ย ชา
อ่ะออกมาออกมาออกมาเปิดฟลอร์แล้วเปิดฟลอร์
อ่ะ อันนี้ วันนี้ไม่ต้องกลับแล้วแหละ
เก่ามาก เก่ามาก
โอเค bye bye
โอเค bye bye Could you make some noise?
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆจะเต้นเข้าไป เดี๋ยวน้องๆจะเต้นเข้าไป
เดี๋ยวไปเจอกันตอน Goodbye Section เนาะเดี๋ยวไปเจอกันตอนลาด้านนอกนะจ๊ะ
Goodbye section ต่อนะจ๊ะ bye bye